ครับไปเบิ่งทนายครับ จับกุ้งได้อพี่น้อง ดีช่วงนี้ประมาณตี 5กว่าครับผม เอ้ยมันไวแฮงเลยพี่น้องครับนี่กำลังตักอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้เห็นอยู่พี่น้อง เห็นตัวกุ้งนะครับ เอา นี่นี่นี่เอ้ยตรงนั้นนะ เฮ้ยโอ้โหเต็มเลยยาว
เห็นแล้วมันขึ้นบน
ฮะ เออมันละมาอีกเอามาสอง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 โอ้โหนี่ โอ้ย จับได้พร้อมพี่น้องนี่ครับในมือพร้อมเลยพี่น้องนี่ <laughs> โอ้ย นี่ครับ นี่พี่น้อง เอา นี่ พี่น้องเอ้ย เอ้ย เร็วไฟแห้งครับไฟแห้งครับ ตกน้ำพี่ชายตกน้ำเลยเมื่อกี้นี่ น้ำขึ้นตอนเช้าครับพี่น้องเมื่อคืนเฮามาเบิ่งแต่รอบหนึ่ง บ่พอเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นบ่ตัวนี้
มันต้องใช้ตัวช่วยเปล่า ไม่ให้
มันเห็นไฟสีขาวมันพุ่งว่ะ
เออ ไม่เกี่ยวกับไฟสีขาวหรอก นี่ครับผม ไปดูข้างนอกเลย ข้างนอกน่าจะมีข้างนอกอ่ะ ฮะ
ดูทั่ว ไอ้กุ้งเล็กๆยังมีอยู่เนี่ย
ฮะ
กุ้งฝอย
กุ้งฝอย นี่ครับได้หลายตัวแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวคอยเบิ่งกันครับ เมื่อคืนได้ดูไหมเมื่อคืนนะ เอาครับไปอีกแล้วครับปล่อยอีกแล้วครับ ปล่อยอีกแล้วครับพี่น้องครับ ตอนกุ้งขึ้นนี่ขึ้นหลายคักหลายคักเลยพี่น้องเลย แต่เฮา มาเบิ่งบ่ทันครับผม มันปนเปี้ยนปนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อน่าจะ มีดูหน้าตึกยัง
ยังไม่ได้ไปดู ก็แต่มานี่ก่อนนี้ก็เดินมาก่อนไง ครับออกไปข้างนอกนะครับพี่น้อง
โอ้โหข้างนอกเป็นผู้ฝอย
ฮะ
เจอ เต็มเลย
ฮะ
กุ้งฝอยเต็มเลย
ตัวใหญ่เยอะป่ะ
ตัวใหญ่ตัวเดียว
ฮะ พอแล้วครับตัวใหญ่ครับ โอ้โห
เรียบร้อย
ได้แล้วครับ โอ้ เป็นไง
ฝอยนั่นเลย ฝอยหลาย กุ้งก็หลายหอยก็หลายอู้ มันมากันไหนไหนนะเยอะแยะ
น้ำเข้มเริ่มสิขึ้นมันนุ้นครับพี่น้องกุ้งเลยขึ้นตาม น้ำก้อยครับผม
น้ำลึกมันไม่จับ
นี่ครับพี่น้อง ปูก็มีนะยาว กุ้งตุยหน่อยหลายครับพี่น้องโอ้ย ครับผมกุ้งหน่อยก็หลายนะครับ กุ้งไฟครับพี่น้องเต็มเลย นี่ครับ ตื่นมาแต่เช้าเลยพี่น้องเดี๋ยวมือจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม มือจังหน่อยครับผม มองเก่าครับพี่น้องที่เก่าเวลาเดิมครับผม ของห้องกักปลาไว้ครับพี่น้อง
กลับว่าน่าจะได้กุ้งหลายเนี่ย
ขนาดตื่นมาสายๆ นะครับพี่น้องนี่ครับ นี่พี่น้อง
ถุงก่อน
ฮะ เอานี่ก่อนนะ นี่ครับผม กุ้งก้ามกรามครับ เดี๋ยวให้เบิ่งตอนใส่ถุงครับ นี่ครับพี่น้อง
โดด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 
โอ้ นี่ครับ นี่พี่น้อง ไฮไลท์ครับ ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ ตัวเล็ก ตัวเล็กก็เยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
นี่ครับพี่น้องครับ เต็มเลยพี่น้องนี่ นี่มาตักเอาซุ่มที่ซุ่มหาเลยพี่น้องนี่ บ่ได้ตั้งใจสิมาหาครับผม โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันที่เขาเนาะ ใช่ไหมไอ้ชัย
มัน
มันคือเขาครับ นี่ครับ ตื่นแต่เช้าครับ เฮ้ย เฉพาะงานนี้เลยครับผม เอามาสิเดี๋ยว เอ้ย พี่น้อง
กุ้งฝอย ถ้าตักให้เมื่อคืนแต่จะได้เยอะเนี่ย
เงี้ยครับ
หลายหลายหลาย
รุ่นน้อยๆ หลายแฮงพี่น้องนี่ นี่ครับผม นี่ยังสี่หลายแฮงครับนี่ นี่ครับ นี่หลายแฮงนี่ นี่ ว้า พี่น้องเอ้ย ครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้เด้อพี่น้อง ก็มาเบิ่งจับกุ้งกุลาครับ ไอ้กุ้งก้ามกรามครับผม ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นแรงใจให้น้องเนยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ มานี่ก่อนครับผม